เราตามความคืบหน้าคดีนี้กันต่อนะคะที่มีภรรยาชาวสวิตเซอร์แลนด์หายตัวไปหายไป ยี่สิบ วันแล้วนะคะยังไม่ได้เบาะแสเพิ่มเติมค่ะล่าสุดก็มีทางนักประดาน้ำเนี่ยไปช่วยดำหาอยู่นะคะแต่ว่ายังหาไม่เจอความคืบหน้าในความพยายามที่จะหานางสาวอรทัยโพสีงามซึ่งเป็นภรรยาชาวสวิตเซอร์แลนด์ได้รับเงินมรดกจากสามีที่เสียชีวิตมา สิบสาม ล้านบาทแล้วก็แต่งงานใหม่กับชายชาวสวิตเซอร์แลนด์อีกคนนึงนะคะจากนั้นก็ย้ายกลับมาอยู่ประเทศไทยที่บ้านโคกแขวนตำบลเฉลียงอำเภอคอนบุรีประมาณสองปีเศษแต่ว่าหายตัวไปอย่างมีเงื่อนงำตั้งแต่วันที่แปดมกราคมที่ผ่านมาหลังจากที่มีปากเสียงกับสามีใหม่ค่ะวันนี้ชุดประดาน้ำห้าคนจากทางมูลนิธิกู้ภัยฮุกสามสิบเอ็ดนครราชสีมาก็ไปตรวจสอบหนองน้ำข้างวัดโคกแขวนอยู่หลังบ้านพักของนางสาวอรทัยประมาณสองร้อยเมตรเนี่ยนะคะก็ดำน้ำแบบหน้ากระดานค้นหาไล่ไปตั้งแต่ริมขอบหนองน้ำแล้วก็ใช้เวลามากพอสมควรค่ะเพราะว่าหนองน้ำเนี่ยค่อนข้างกว้างใหญ่เนื้อที่ทั้งหมดเกือบห้าไร่นะคะแล้วก็มีชาวบ้านญาติพี่น้องมาดูมาสังเกตการจำนวนมากเลยแต่ที่น่าสังเกตก็คือสามีที่เป็นชาวสวิตของผู้สูญหายเนี่ยไม่ได้มาติดตามด้วยนะคะก็จะเก็บตัวเงียบอยู่ในบ้านพักชาวบ้านก็บอกว่าจะออกจากบ้านเพียงแค่เวลาไปกินข้าวหรือว่าเจ้าหน้าที่เชิญตัวไปสอบปากคำค่ะล่าสุดเนี่ยทางตำรวจเชิญตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมเมื่อวานนี้นะคะแล้วก็มีการเก็บตัวอย่างกระพุ้งแก้มเพื่อเก็บ ดี เอ็น เอ ประกอบกับแนวทางการสอบสวนด้วยส่วนสาเหตุที่มีการค้นหาร่างในแหล่งน้ำเนี่ยทางญาติครอบครัวก็สงสัยว่าอาจจะมีการนำมาทิ้งอำพรางศพเพราะว่าก่อนหน้านี้เคยมีคนโทรมาบอกลูกสาวบอกว่าถูกนางสาวอรทัยเข้าสิงแล้วบอกหมายเลขโทรศัพท์ญาติเพื่อให้ช่วยติดต่อให้ทางครอบครัวเนี่ยช่วยงมค้นหาร่างที่ถูกยัดถุงดำถ่วงน้ำขึ้นมาเพราะว่าตอนนี้เนี่ยหนาวและทรมานมากรวมถึงยังมีร่างทรงอีกหลายร่างทรงโทรมาบอกเรื่องราวคล้ายๆกันแบบนี้ค่ะ ดังนั้นเนี่ยทางญาติเขาก็เลยบอกว่าอยากจะให้ช่วยงมดูหน่อยว่ามีอะไรที่บริเวณนี้หรือเปล่านะคะก่อนหน้านี้ทางชุดประดาน้ำได้ทำการงมค้นหาสระน้ำบริเวณที่ทางญาติคาดว่าจะมีร่างของนางสาวอรทัยอยู่แล้วคืองมไปแล้วสองจุดพร้อมกับสูบสระน้ำไปแล้วหนึ่งสระแต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้เบาะแสเพิ่มเติมนะคะ
ค่ะ
ยังไร้วี่แววอยู่ก็ยังพยายามตามหากันอยู่นะคะเพราะว่าล่าสุดที่เห็นภาพจากวงจรปิดเนี่ยก็คือคืนวันที่แปดมกราคม
ค่ะ
ก็ยี่สิบวันแล้วนะคะที่หายตัวไป
ครับ